ได้ละ1ตัว 5 บาท ถ้ามาที่นี่คือถ้าไม่ขึ้นมาคุยนี่แบบ มันไม่ใช่ใช่ไหม20 บาทดูสิ ตาดาเป็นไงบ้าง ตอนนี้เราก็อยู่ที่ตลาดปัฐวิกรณ์นะฮะ แน่นอนในช่วงนี้ก็คือเราไม่ค่อยมีเงินนะเศรษฐกิจไม่ดีเราก็ต้องมาช้อปปิ้งที่นี่กันนะฮะ ตลาดมือสองที่แบบเขาบอกว่าถูกมาก เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าที่นี่จะได้เสื้อผ้าเยอะแยะแค่ไหนนะฮะ ในงบประมาณสักแบบเท่าไหร่ดีอะสัก 200 พอไหม ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของแบงค์ด้วยนะฮะ ก็เดี๋ยวยังไงไปกันเลย ตอนนี้ก็อยู่ตรงเสื้อ 5 บาท แล้วคือยังไงอีดอกกูจะเลือกยังไงล่ะเนี่ย นี่หรอ 5 บาท ได้ไหม ส่วนใหญ่จะมีแต่ของผู้หญิงอ่ะ ดูสิ เยอะไม่ไหวแล้ว โอ้ ของผู้หญิงแบบเยอะมาก คือ เท่าที่ดูนะ ของผู้ชายไม่ค่อยมีเลยอ่ะ ว้า ได้ไหม มึงกว่าจะได้แบบ คือมันถูกจริงนะ แต่ว่า คือเราก็ต้องมี ระยะเวลาในการคุยที่แบบ โอ้ my god ได้ละ1ตัว 5 บาท ถ้ามาที่นี่คือถ้าไม่ขึ้นมาคุยนี่แบบ มันไม่ใช่ใช่ไหม ก็จะเป็นราวแบบ 20 บาทนะฮะ ที่เหมือนเขาคัดออกมาแล้ว เราก็มาเลือกจากตะกี้ที่เราไปที่กองผ้าคือมันไม่ไหวเลย เราก็มาดูที่แบบเขาเลือกมาแล้ว อันนี้ 20 บาท นี่ก็สวยดีนะ ดูดี เนาะ ใส่กับยีนดูเข้าเลยแหละ 20 บาท แล้วก็จะเป็นพวกแบบเสื้อเชิ้ตต่างๆ อะไรอย่างเงี้ย ของผู้หญิงแบบ น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยดูสิ เนี่ย อุ้ยอันนี้ก็น่ารักนะเนี่ย สามารถแบบว่าเอาไปใส่แบบทำงานสาวออฟฟิศแนวแบบวินเทจอะไรอย่างเงี้ยได้เลยนะ ก็ลองมาเลือกกันดูนะครับ อันนี้ เนาะ เนี่ยดูสิอันนี้ก็น่าจะใส่ได้20 บาทดูสิ ได้แล้วเนี่ย อันนี้เหล็กไป ตัวนี้ ก็ไม่ได้ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้าน35 บาทเป็นเสื้อยืดซึ่งแบบเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้อะไรจากตรงนี้ไหมเนาะ ซึ่งแบบมันเยอะมากแกคือวันนี้อากาศถึงจะไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่แต่ตอนนี้คือเหงื่อแบบรักแร้เปียกมากเลยนะฮะ เป็นไงมั่งสีแบบโอ้ my god แสบซวงมากนะฮะ คือแบบสีเยอะมากคือถ้าใครที่แบบ ชอบใส่เสื้อยืดอะไรอย่างเงี้ยก็ลองมาดูกันได้เลยนะ เนี่ยสีแบบโอ้ my god ไม่ไหวแล้ว อันนี้ก็สวยนะ35 บาทอ่ะ ตายละเลือกไม่ถูกเลย ตรงร้านเสื้อมัดยอมอีกแล้วนะฮะตัว60สวยดีชอบอยู่เหมือนกัน นี่ก็สวยนะเนี่ยเอาดีๆ ได้ไหม60 บาทอะแก แต่ว่าตัวแบบ ใหญ่มาก และตอนนี้เราก็อยู่โซนกางเกงนะฮะซึ่งแบบ2ตัว150หรือตัวละ80 บาทนะฮะก็แบบเยอะมากจนแบบไม่รู้จะเลือกอันไหนยังไงดี อันนี้เป็นผ้าแบบคล้ายๆผ้าลูกฟูก โอ้แบบ oversize มากก็มีทุกไซส์เลยนะฮะสำหรับที่แบบ ใส่ไปทำงานใส่เล่นอะไรอย่างเงี้ยของผู้ชายก็เยอะอยู่ของผู้หญิงก็เยอะเหมือนกัน เนี่ยดูสิ นี่ก็ได้เลยเนี่ย เนาะ สแล็ก อันนี้ใส่ทำงานได้เนี่ย โอ้ ได้ไหม สวยๆเยอะทั้งหมดเลยอ่ะแบบ ลองมาดูกันได้นะฮะตรงนี้ ร้านนี้ก็สวยนะเสื้อยืดแบบว่า oversize อันนี้ก็แบบ สีนี้แบบสวยมาก เนาะน่าจะจัดแล้วล่ะ ตัวละ150 ได้อีกละ เกินงบละ200วันนี้
ไม่นับแล้วกันตัวนี้ซื้อส่วนตัว
ใช่ สีส้ม ตัวใหญ่มาก
ตัวนั้นแหละอย่ารีรอ
ตัวนี้ใช่ไหม
ไป
โอเค ปะ ตอนนี้เราก็อยู่ตรงโซนที่แบบเป็นพวกแบบกระเป๋านะฮะแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีอะไรที่แบบน่าสนใจบ้างเนาะ กระเป๋าเยอะมาก น่ารักเนี่ยใส่กับเสื้อยืด เนาะ อันนี้เท่าไหร่อะครับ60 บาท ได้ไหม เหลือนี้ มันก็ใส่กางเกงยีน เนาะ ใส่กางเกงยีนขาสั้น60 บาท เอาไหม เอาดีไหม อันนี้น่ารักนี่เนาะ อันนี้ตัวเท่าไหร่อะครับ อันนี้เป็นมือหนึ่งเนาะ สีนี้มันจะสวยนะ นี่ก็อยู่อีกที่นึงจะเป็นแบบว่าเสื้อผ้าตัว10 บาท5 บาทมาคุยกันดูว่าจะมีอะไรที่แบบน่าสนใจบ้าง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบเสื้อผ้าผู้หญิงนะที่แบบเยอะมาก คือถ้าผู้หญิงมาเราว่าแบบคุ้มเลยล่ะ อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้น่าจะเป็นเดรสไหมหรือเสื้อคลุมอะไรสักอย่างนึง ดูสิ เนาะ ตรงนี้เป็นอะไรเสื้อยืดไหมหรือว่ากระโปรงแน่เลยอ่ะอันเนี้ย น่าจะเป็นแบบว่ากระโปรง เนี่ยเห็นไหมของผู้หญิงแบบเยอะมากซึ่งกับของเด็กอะที่แบบตัวเล็กๆอย่างเงี้ยดูสิ ผู้หญิงที่แบบตัวเล็กๆไซส์เล็กๆก็แบบ เราว่ามาที่นี่อะคุ้มแน่นอน อันนี้ก็เป็นกระโปรงดูสิ น่ารักนะเนี่ย คือถ้าแบบผู้หญิงไซส์มินินี่แบบ มาเหอะที่นี่ มากสำหรับเสื้อผ้าที่นี่ตัวละ 5 บาท 10 บาทจะถึง 20 30 40 50 เนาะก็อากาศร้อนเหงื่อแบบไม่ไหวแล้วรักแร้เปียกมากนะฮะแต่ว่าคุ้มค่ามากแต่ส่วนใหญ่จะมีแบบเสื้อผ้าของผู้หญิงซะส่วนใหญ่เลยนะฮะก็ลองแวะมาดูกันได้ที่ตลาดปัฐวิกรณ์อันนี้นะฮะก็คุ้มค่าจริงๆที่มาที่นี่นะครับก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องของแบงค์ด้วยนะฮะเรามาดูกันว่าคลิปหน้าจะไปเที่ยวที่ไหนกันต่อนะครับแล้วเจอกันครับบ๊ายบาย